ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับสาวเกษตรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ พาลงทุ่งมาเบิ่งข้าวค่ะ โอ้ยล่าสุดค่ะ ลมค่ะ ลมแรงเนาะจ้ะเนาะข้าวล้มเบิดจ้ะ ทางเทิงก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ แต่หนักสุดก็มีไร่นี้กับอีกไร่หนึ่งอะค่ะ ลมแรง เนี่ยค่ะเหลือหย่อมเดียวที่บ่ล้ม กับไร่นี้เด้อจ้ะที่ว่าล้มคักแหมจ้ะ โอ้เป็นตาเกี่ยวยากเนาะค่ะเนาะ พู้นค่ะไร่เทิงก็เหลืองแล้วแต่บ่ทันได้พอได้เกี่ยวจ้ะ ข้าวล้มแบบนี้คาดว่าจะเกี่ยวมือเองเนาะค่ะเนาะ ใช้รถก็คือ มันนั่น นี่ย้านมันย่ำแหมค่ะย้าน เพราะว่าข้าวมันล้มอะจ้ะเราต้องเกี่ยวเอง แล้วก็แดด แดดแรง ลม ลมส่วยส่วยค่ะ ลมเย็น พาพี่น้องมาเบิ่ง ข้าวจ้ะ นี่ค่ะอีกทางหนึ่งพู้นน่ะ เหลืองแล้วเดะค่ะอันนี้ ล้มคือกันจ้ะ ล้ม